ดวงปักแรกในเดือนมีนาคมของชาวราศีตุลในเรื่องของการงานในเรื่องของการงานของชาวราศีตุลในปักแรกนี้คุณมีโอกาสดีๆที่จะได้รับการงานที่ท้าทายความสามารถของคุณรวมทั้งอาจจะมีการเดินทางเกี่ยวเรื่องของการงานของคุณเป็นพิเศษคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่หยิบยื่นโอกาสการงานดีๆให้กับคุณได้ทดลองฝีมือหรือได้ทำงานใหม่ๆคุณควรจะใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีอยู่แล้วการดำเนินงานเกี่ยวกับงานของคุณได้อย่างรอบคอบคุณก็จะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีแต่ทั้งนี้การทำงานเป็นทีมคุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับความคิดเห็นขัดแย้งกันมากพอสมควรเลยทีเดียวเพราะความขัดแย้งนี้อาจจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของการงานของคุณทำให้คุณอึดอัดเกี่ยวกับการตัดสินใจในเรื่องของการทำงานแม้กระทั่งในเรื่องของการอธิบายหรือในการปรับความเข้าใจเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานที่จะทำให้งานไปอยู่ในทิศทางเดียวกันคุณอาจจะต้องใช้ความสามารถและใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาพอสมควรในช่วงปักแรกนี้ในเรื่องของการเงินการเงินของคุณก็จะมีโอกาสดีๆคุณอาจจะมีความสามารถในการที่หาเงินได้หลายทางสำหรับการเงินอาจจะมีลาภผลจากต่างถิ่นต่างแดนหรือจากคนต่างประเทศก็อาจเป็นไปได้ส่วนในเรื่องของรายจ่ายของคุณคุณอาจจะมีความคิดเห็นขัดแย้งไม่ลงรอยกับคนในครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายก็อยากให้คุณพิจารณาอย่างรอบคอบหรือทำความเข้าใจกับคนใกล้ตัวก่อนที่จะจับจ่ายใช้สอยไปเพราะอาจจะทำให้คุณมีปัญหาได้ในอนาคตแต่ก็ยังถือว่าในช่วงปักแรกนี้คุณก็ยังมีรายรับมาจากความสามารถหรือโอกาสดีๆที่คุณได้รับทำให้เกิดลาภผลในช่วงปักแรกในเดือนมีนาคมนี้ ในด้านของความรักความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยอยากจะเตือนคุณสักนิดนึงว่าคุณอาจจะต้องปรับทัศนคติกับคนในครอบครัวของคุณพอสมควรหรือกับคู่ของคุณพอสมควรเลยทีเดียวเพราะในหลายๆเรื่องในช่วงที่ผ่านมาคุณค่อนข้างจะมีความคิดเห็นขัดแย้งหรือมองกันคนละทิศคนละทางหากไม่ปรับจูนกันก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ในอนาคตหรือเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณไม่มีความสุขทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลาเพราะคุณจะมีความรู้สึกว่าความคิดเห็นไม่ค่อยจะตรงกันเลยทีเดียวก็อยากให้คุณปรับความเข้าใจหรือใจเย็นๆในการสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันคุณก็จะมีโอกาสที่จะจับมือเดินทางไปในทิศทางเดียวกันได้อย่างดียิ่งขึ้นสำหรับคนโสดคนโสดในช่วงนี้อาจจะได้พบเจอกับคนที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างชาติต่างภาษารวมถึงคุณอาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวหรือเดินทางเกี่ยวเรื่องของการงานทำให้พบเจอคนใหม่ๆซึ่งมีโอกาสดีทีเดียวที่คุณจะได้พบเจอแต่อยากให้คุณค่อยๆศึกษาดูใจกันพอสมควรว่านิสัยใจคอเข้ากันได้ไหมเพราะว่าหากคุณรีบด่วนตัดสินใจไปเพียงแต่เห็นแค่รูปกายภายนอกก็ชื่นอกชื่นใจอาจจะทำให้คุณพลาดในสิ่งที่จะเจอคนที่ดีและเข้ากับคุณได้มากกว่าในช่วงนี้